กราบสวัสดีและกราบสบายดี พ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและก็ฝั่งไทยเนาะ มาพบพ้อกับช่องบ่าวรันคือเก่าเนาะ มื้อนี้เฮาอยู่ที่ประเทศ มาเลเซียเนาะ สิออกไปซื้อ ห่าน หยังคือเอิ้นว่าห่านแบบว่า สองเค ก็คือห่านสิบสี่บาทนะ อยู่นี่นะ ตอนนี้เวลาหกโมงเลย หกโมงอยู่ประเทศมาเลเซียนี่ยังแดดออกแดดแห้งอีก นี่แดดนี่นี่ที่เห็นในหนานี่ อยู่ประเทศมาเลเซียเนาะอันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านน้อยๆเนาะ เป็นหมู่บ้านที่น้อยๆที่ว่าเฮาแบบ
Hmm.
แบบเฮาสิ ย่างออกจากซอยนะเพื่อไปซื้อของกินของใส่ของใจนะ ยังบ่กล้าไปใส่เนาะเพราะว่าเฮาเฮ็ดแต่วีซ่ามา เป็นวีซ่า ท่องเที่ยวเนาะ โอเค เอามากับ คนมาเลเซียเนาะมาเลเซียมาลายู speak มาลายู
Oke, Assalamualaikum.
โอเค
Assalamualaikum.
อ๋อ
Oke.
อ๋อคนมาเลเซีย speak มาลายูประเทศ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะประเทศเพิ่นเป็นจังไดแต่ว่า เราไปได้หนึ่งเนาะย่างไปเรื่อยๆ ซาข้าพเจ้าได้สัมผัสกับคนมาเลเซียมานะ ประเทศนี้นะนับแต่อายุสิบปีของเขาเขาโรงเรียนนะนะ เขาจะให้ไป ครับ อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งข้ามทางก่อน อันตรายรถมันไวเนาะ โอเค บอกต่อเลยเนาะ คือประเทศมาเลเซียเนี่ยจะนับแต่อายุสิบปีนี่เขาว่า ถ้าคนที่เขาโรงเรียนเนี่ยเขาจะประเทศเขาแบบ มันดีคือเขาบังคับให้เรียนแบบ ภาษาจีนนะนะแบบทุกๆคนต้องได้ภาษาจีนหรือว่าภาษา อังกฤษและภาษาอ่ามาเลเซียอยู่นี่มันจะมีหลายสัญชาติเนาะ เขาจะบอกภาษาอังกฤษส่วนหลายกับภาษาจีน และภาษามาลายู โอเคมาลายู
Itu pagi pasar sana kan, sini katanya.
โอ้
Oke.
โอเค <laughs> เป็นบอก จะบอกภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษามาลายูและภาษามาเลเซีย บางคนเกิดอยู่ประเทศมาเลเซียเนี่ยเป็นประชากรเขานะ เขาสามารถเว้าได้ฮอดสี่ภาษา ก็ได้ว่าโอ้ประเทศนี้สุดยอดเลย แต่ว่าความแตกต่างเนาะประเทศนี้กับประเทศไทยนะ คิดว่าเรื่องตึกเรื่องอาคารเรื่องต่างๆนี่ บ่แตกต่างกับบ้านไหนเพราะเพอกับบางที่ประเทศไทยอาจจะ หลากหลายกว่าเนาะเรื่องตึก เรื่องอาคารเนี่ยนะ แต่ว่าประเทศนี้นะดีคือเงิน อัตราเงินสูง แล้วก็ค่าแรงก็สูงเวลาเขาจะจ้างหั้นนะ แบบนี้แหละที่ว่าอยากมา เดี๋ยวตอนนี้ เดี๋ยวเขาไปห้านสองเหรียญ เดี๋ยวเขาไปห้านสองเหรียญไป let's go ไปห้านสองเหรียญก่อนทุกคน บ๊ายบาย